ตอนงานประชันของเก่า
อืมนี่เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงของสมัยก่อนนะเป็นของที่หายากมากเลย ปืนเองก็เป็นของเก่าเหมือนกันตะเกียงแบบอลาดินก็มีนะเป็นไงล่ะของพวกนี้เป็นของที่หาดูที่ไหนไม่ค่อยได้เลยแล้วนะ
อืมแต่ว่าทำไมถึงเอาแต่สะสมของเก่าๆอะฮะ
<laughs> สรุปก็คือบ้านของฉันน่ะมีทั้งรถ air condition เตาไมโครเวฟหรือว่าเครื่องใช้ทันสมัยอื่นๆครบแล้วก็เลยรู้สึกคิดถึงของเก่าๆขึ้นมายังไงเล่า นี่โนบิตะน่ะจะเข้าใจความรู้สึกนี้หรือเปล่าเนาะอุ้ยตายอุ้ยขอโทษทีขอโทษทีพูดแรงเกินไปหน่อยใจ
อุ้ย
อุ้ย ว่าแต่ว่าบ้านโนบิตะนะคงจะไม่มีของเก่าแบบนี้ใช่ไหมฮะ
บ้านฉันน่ะมีของเก่าเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน
เหรอมีของเก่าแบบไหนอยู่อ่ะ
อืมอืมอืมใช่แล้วก็ก็ทั้งโทรทัศน์แล้วก็เครื่องซักผ้าเก่าๆนะเออใช้มาตั้งสิบปีแล้วนี่แล้วก็ยังมีเครื่องดูดฝุ่นกับตู้เย็นบ้านฉันก็เก่าน่าดูเหมือนกันนะ
เอ๊ะ <laughs> จะบอกว่าของแบบนั้นถึงจะเก่าแค่ไหนมันก็ไม่มีค่าหรอกนะจ๊ะโนบิตะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเอาซะเลยเด้อซื่อบื้อ
นี่หน่อยแน่
อยากได้ของเก่า
อืมฉันเพิ่งเคยถูกทำอะไรบ้าๆแบบนั้นเป็นครั้งแรกแถมต่อหน้าชิสุกะด้วยแล้วก็เลยอยากจะตอกหน้าสนิอกกลับไปบ้างอะขอร้องอะนะ
อืม
doraemon
อืมดีละวางใจเถอะ เอาละ จะเรียกร้านขายของเก่ากับของหายากในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมานะ
อ่า
แต่ว่าจะซื้อของเก่ามันก็แพงดังนั้นเอาเป็นว่าแลกเปลี่ยนกับของที่มีอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
ดีละวางใจเถอะ วิทยุอันนี้เป็นไงอะฮะได้ไหม
อืมก็ดีนะ ฮัลโหลฮัลโหลร้านขายของเก่าแล้วครับผม doraemon คืออยากจะเอาวิทยุสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มาแลกกับของที่เก่ากว่านี้ได้ไหมล่ะครับ
ทราบแล้วครับ
ตกลงนะ
อืมงั้นจะแลกเปลี่ยนในทันทีนะครับ
ว้ายนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
เขาเรียกว่าวิทยุแร่มันเป็นวิทยุรุ่นต้นๆเลยล่ะครับ
อ๋อเนี่ยก็เป็นวิทยุเหรอ
จากนี้ไปเป็นพยากรณ์อากาศครับพื้นที่เขตโตเกียวในวันนี้
<laughs> เป็นไงล่ะหาดูได้ยากใช่ไหมนี่ก็เป็นวิทยุที่เก่ามากๆเลยแหละ
ว้าวให้ฉันฟังด้วยสินะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังด้วยฟังด้วยฟังด้วย ขอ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 
ชะอะไรกันกับอีแค่วิทยุที่บ้านฉันได้ยังมีของเก่าที่เจ๋งกว่านี้อีกตั้งเยอะ
อะไรกันน่ะฉันนี่ก็ไม่ยอมแพ้หรอก doraemon doraemon อ้าวไม่อยู่เหรอ เฮ้ยดีละจัดการเองก็ได้มั้งฮัลโหลร้านขายของเก่าเหรอครับ
ยินดีรับใช้ครับ
อยากจะขอของเก่าหน่อยนะฮะ
คนนี้จะเอาอะไรมาแลกล่ะครับ
เอออะไรก็ได้ตามสะดวกก็เลยอยากจะช่วยเปลี่ยนให้ทีนะยิ่งเก่ายิ่งดีเลยครับอะไรก็ได้ครับ
รับทราบแล้วครับงั้นก็หากทางเราหาของเพิ่มเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนให้ทันที
<laughs> จะมีอะไรออกมาอีกนะสนุกจังเลยเออเออเออ เฮ้ยอย่างนี้นี่เองที่ว่าเป็นของเก่า
ฮะไม่จะแปลกตรงไหนเลยทุเรศเอ้ย
ว่าแล้วเชียว
นี่
ฮะ
<laughs> ฉันแต่งแบบนี้มาเลยเห็นหรือเปล่า
โอ้ย สมุไรคูเปอร์โอ้โหเจ๋งเจ๋ง
ยอดเลย
โอ้ย
คุณร้านขายของเก่าอยากได้ของที่มันแปลกกว่านี้หน่อยนะครับ
มีของเข้ามาพอดีเลยล่ะครับ เฮ้ย ว้ายโอ้โห
ชุดไวกิ้งมาหนึ่งพันปีก่อนไง
ย
ยอดไปเลย
หาดูยากจังเลยอะฮะ
ยังมีของเก่ากว่านี้อีกนะโอ้
เฮ้ยอะไรอะโอ้โหฟลิสโตน
อ๋อของยุคหินนี่นา
โอ้โหเจ๋ง ไอ้โอ้โหชุดนี้ไม่น่าดูเลยว่ะเพื่อนโอ้โห
อ๋อ เจ๋งจังเว้ย
ชุด นุ่งห่มฟ้าว่ะ
นี่มัน เก่าเก่าเกินไปแล้วหยุดสักทีเธอแบบนี้ไม่เอา
เห็นตัวหนอนแล้วว่ะ ใช่ใช่ใช่พวกเครื่องเรือนก็มีของเก่าเหมือนกันจะค่อยๆเปลี่ยนให้เลยนะครับ
ลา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  ลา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  ลาลา
อ๋อ อ๋อมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อทำไมถึงมองเห็นเครื่องซักผ้าบนกระดานซักไปได้เนี่ยสงสัยเป็นไข้แน่เลย เฮ้ย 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 โอ้ยต้องกินยาสักหน่อยแล้วล่ะโอ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เฮ้ยว้าย
กลับมาแล้วครับ ไปซื้อของมาให้แล้วครับอ๋อ
เราเป็นเจ้าหญิงนะ
ฮะ ฮะ โนบิตะคุงเนี่ยสั่งให้เปลี่ยนเองตามใจชอบสินะต้องบอกยกเลิกแล้วล่ะโนบิตะ
ฮัชิวเฮ้ยเจอเรื่องซวยเข้าจังเบอร์เลยดีละระหว่างที่ไม่มีใครอยู่ก็รีบกลับบ้านดีกว่า ว้าย
นี่มาแก้ผ้าเดินแบบนี้หมายความว่ายังไงกันต้องจับนี่หยุดนะ
คุณตำรวจครับยกโทษให้ผมด้วยนะครับคือมันมีสาเหตุอยู่นะครับฟังผมหน่อยนะครับ
อืมหนวกหูหนวกหูไม่ต้องมาแก้ตัวทั้งสิ้นเลย <laughs> เย้ยนี่นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยหา
เออขอโทษนะครับ
โนบิตะ
doraemon นี่อยู่นี่
เอ้ยโนบิตะมาสั่งอะไรเอาตามใจชอบแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้ววิทยุติดต่อล่ะ
อ่า
จริงๆเลยโนบิตะเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลยถ้ามีคนเก็บไปจะทำยังไง
พี่ขอโทษนะ
<laughs> งานก็เสร็จเร็วกลับไปซดเบียร์ที่บ้านดีกว่า <laughs> เอ๊ะบ้านของเราอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะเอ้ย
คุณคะ
อ๋อเฮ้ยบ้านของเราล่ะฮะ อ้าย เนี่ยเหรอบ้านของเราอ่ะ เย้ยเป็นไรไปอะคุณ
โอ้ใช่แล้วล่ะ
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วฮัลโหลคุณร้านของเก่าครับของทั้งหมดที่เปลี่ยนไปช่วยเปลี่ยนกลับมาให้เหมือนเดิมได้ไหมล่ะครับ
ไม่แบบนี้ก็แย่ละสิครับของที่เปลี่ยนไปทั้งหมดถูกขายไปแล้วนะครับ
จ๋าฮะ
ว้าย ทางเราก็ลำบากเหมือนกันนะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิครับ
เอ้ยถึงจะพูดอย่างนี้ก็เถอะนะครับถ้าเป็นของใหม่ละ ก็จะรวบรวมให้ได้ทันทีเลยนะครับ
อย่างนั้นก็ได้ ขอให้เปลี่ยนเป็นของใหม่ล่าสุดแล้วก็แล้วกันนะครับมาช่วยหน่อยนะฮะ
นี่ค่ะกาแฟคุณนาย นี่ค่ะ ไป อ่ะ อ่ะถอยถอยถอยเราจะปูจะจะทำความสะอาดดิเจ๊กะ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 
โอ้ยมันไปยุคไหนแล้วนะเนี่ยฮัลโหลผู้ร้านของเก่ารีบทำให้กลับไปเหมือนเดิมทีเถอะดูเหมือนทุกคนจะทำใจกันไม่ได้แล้วล่ะครับ โอ้ยโอ้ยตายลืมไปหมดแล้วโอ้ยยุคอวกาศเลยเนี่ย